สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก เมษายนนะคะ คุณได้เด็กถือเหรียญกลับหัวส่วนเขาเป็นเจ็ดเหรียญนะคะกลับหัวเหมือนกัน ก็ช่วงนี้ความอดทนเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้ามีอะไรนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจหรือว่าใส่อารมณ์เข้าหากันละกันนะคะ ตัวเขาเนี่ยได้เจ็ดเหรียญที่กลับหัวนะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะมีความอดทนน้อยกว่าปกตินะคะ ดังนั้นเมย์ถึงแนะนำว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงไม่คุยเรื่องซีเรียสไปก่อนนะคะแล้วรอให้พลังงานมันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาคุยกันเนาะคุณเองก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการน้อยใจคนรักได้เหมือนกันนะบางทีกระทบกระทั่งกันมากๆนะคะ อาจจะเผลอพูดอะไรที่มันไม่ดีนะคะ มีพลังงาน calling your soulmate ตัวนี้หมายถึงการอยากจะให้คุณทั้งคู่เนี่ยส่งพลังงานด้านบวกไปหากันและกันนะคะ พลังงานด้านบวกมันจะทำให้แฟนเราเนี่ยได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆของเรา และจะทำให้เขาเนี่ยส่งต่อความรู้สึกที่ดีของเขากลับมาหาเราด้วยนะไพ่ yes ก็หมายถึงความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อได้ สามารถแก้ไขทุกปัญหาได้นะ